ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายาม ถ้ามัน
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ที่คุณทำอะไรอ่ะฉันยังไม่ยุ่งเลย พี่เขารู้แล้วนะ ว่าเธอมาหาพี่
บัวขอโทษนะคะที่มารบกวนพี่มนต์นะคะ บัวทำให้พี่มนต์ต้องมีปัญหาหรือเปล่าคะ
ปัญหาน่ะมันมีอยู่แล้ว ก็แค่เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งก็เท่านั้น
อ๋อนี่คุณภาวินค่ะทนายของบัวค่ะ
สวัสดีครับ คุณคงทราบแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่คุณบัวถูกสามีฟ้องหย่า
ที่บัวมาหาพี่มนต์เพราะคิดว่าพี่น่าจะเข้าใจบัวค่ะ ตอนนั้นที่พี่เคยแนะนำบัว ให้บัวปิดตาข้างหนึ่ง บัวทำแล้วนะคะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ไหวจริงๆค่ะบัวก็เลยต้องแยกไปอยู่กรุงเทพจะได้ไม่ต้องเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น แต่มันก็
มันไม่ได้ผลใช่ไหม ถึงจะไม่เห็นแต่เรายังคิด ยังรู้สึก
ค่ะ บัวพยายามอดทน พยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาครอบครัวไว้ แต่พอมาถึงวันนี้ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเอามาอ้างว่าเป็นเพราะความผิดบัวครอบครัวถึงไปต่อไม่ได้
โอเค เอ้า โอ้โหเอาเฉย
แล้วลูกรู้ไหม ว่าพ่อกับแม่ขึ้นศาลฟ้องหย่ากัน
รู้ค่ะ บัวพยายามปิดลูกแล้วแต่สุดท้ายลูกก็รู้จนได้ค่ะ บัวจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาความรู้สึกของลูกค่ะ
ที่พี่ทนได้ทุกวันนี้ ก็เพื่อลูก
ท่านผู้ว่าขึ้นให้การเป็นพยานรองเมธ ถ้าคุณไม่ขึ้นเป็นพยาน มันไม่ใช่แค่คุณช่วยคุณบัวนะครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนของคุณ ว่าคุณไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ว่าและรองเมธทำนะครับ
แต่ถ้าฉันทำแบบนั้น มันก็หมายความว่าฉันประกาศเป็นศัตรูกับสามีตัวเองนะสิ
ถึงไม่ไป พ่อก็ไม่ได้ดีกับแม่อยู่แล้วนี่
จะไปไหนอะลูก
ที่ผ่านมาพ่อก็ไม่เห็นความสำคัญของแม่อยู่แล้วนี่ แม่อยากทำอะไรอ่ะก็ทำไปเถอะค่ะ ทำมันปิดหูปิดตามองไม่เห็นปัญหา แต่ความจริงแม่ไม่มีความสุขเลย แม่จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ หนูจะมีความสุขถ้าเห็นแม่มีความสุขเหมือนกัน
แม่คะ เมื่อกี้น้องเห็นข้างนอกมีห้องเล่นเกมด้วยค่ะ น้องขอไปเล่นเกมได้ไหมคะ
ว่าแล้วเชียว
นะคะน้าบัวเดี๋ยวเพลินเล่นเป็นเพื่อนนดเอง
รีบเลยนะ แอบนัดกันมาใช่ไหมเนี่ย สารภาพมา
ใครเป็นต้นคิด คนนี้แน่เลย อยากไปก็ไป แต่ให้แค่20 นาทีนะคะ ไปรีบไปรีบมา
ระวังด้วยนะ
โอ้ยนี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นลูก โอ้โห ก็ว่าทำไมรีบทานข้าวจังดูสิ
บางทีเราก็ตามเด็กๆไม่ทันแล้วนะครับ
ค่ะ หลายครั้งนะคะที่ฉันคิดว่า ลูกโตที่ฉันคิด ลูกสาวพี่มนเนี่ย เขาคงเห็นว่า แม่โดนอะไรมาเยอะนะคะเขาก็เลยพูดแบบนั้นนะ คุณว่าพี่มนจะใจอ่อนช่วยเราไหมคะ
ตอบยากเลยครับ คุณนฤมลอยู่เงียบๆไม่มีปากเสียงมานาน นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะครับ ก็อยู่ที่เขาแล้วครับ ว่าเขาจะกล้า ก้าวออกมาจากโลกใบเดิมของเขาไหม ตอนนี้เรามีพยานก็คือคุณป้าข้างบ้านคุณสา แล้วถ้าได้คุณนฤมลมาอีกคนเนี่ย เราก็มีสิทธิชนะนะครับ ถ้าคุณชนะคดี คุณจะหย่าคุณปรเมศไหมครับ
นี่คุณถามในฐานะทนาย หรือว่าอะไรคะ
ผมถามในฐานะผู้ชายคนหนึ่งครับ ผมรู้ว่าตอนนี้มันไม่เหมาะ เพราะว่าผมเป็นทนายของคุณ แต่ผมก็ต้องชัดเจนความรู้สึกของผมครับ
หย่าค่ะ ฉันจะหย่ากับเมธ
รถพยาบาลมาทำ
ทางนี้ทางนี้ค่ะทางนี้นี่ค่ะเดี๋ยวบ้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยนะคะ
ป้าหมู เกิดอะไรขึ้นคะป้าหมู
ลุงลื่นล้มในห้องน้ำป้าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เดี๋ยวนะทางนี้ค่ะทางนี้ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยเข้าไปเลยค่ะถอยเข้าไปเลยถอยเข้าไปเลย ค่ะค่ะบ้านนี้ค่ะ
เข้าบ้านก่อนเถอะลูกนะ โน้ตเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าออกมาให้แม่ซักเลยนะลูก
ครับ แล้วลุงวุฒิจะเป็นอะไรไหมอะคะแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าป้าหมูพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็น่าจะโอเคล่ะ ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง
คุณบัวเจอป้าหมูแล้วเตือนแกหน่อยนะครับ ว่าพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปหา จะได้ซ้อมก่อนส่งขึ้นเป็นพยาน
คุณภาวินคะคือ ป้าหมูคงไปเป็นพยานให้เราที่ศาลไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณวิน
เป็นไรหรือเปล่าครับ ผมเห็นคุณถึงสักพักแล้วแต่ไม่ยอมลงมาสักที
คือ ฉัน
เครียดเหรอครับ
ตอนนี้เราเหลือพยานอยู่แค่2 คน ฉันกลัวว่าจะไม่พอทำให้ศาลเชื่อนะคะ แล้วฉันก็ <sighs> กังวลอะ ว่าวันนี้คุณกนกพลจะพูดให้ฉันออกมาเป็นผู้หญิงแบบไหนอีก
ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยมันก็เปลี่ยนตัวคุณไม่ได้นะครับ แล้วต่อให้ศาลเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแล้วตัดสินให้คุณแพ้ คุณก็ไม่ได้เป็นในแบบที่เขาว่าอยู่ดีนะ
แต่ถ้าฉันแพ้คดี ฉันจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเอง
ศักดิ์ศรีของคุณอยู่ที่คุณนะครับไม่มีใครเอาไปได้ อย่าเพิ่งเครียดล่วงหน้านะครับ สู้กันไปทีละ step เหมือนที่คุณเล่นเกมกับลูก สู้กันไปทีละด่าน จำได้ไหมว่าถ้าเครียดต้องทำยังไง ขอโทษนะครับ เครียดหนักขนาดนี้ แค่นิ้วก้อยของตัวเองคงไม่พอแน่ เพื่อลูกความ ทนายให้ยืมนิ้วก้อยได้1 วัน
นั่นเมียเก่าคุณกับทนายเขานี่คะ ดูท่าทางเขาสนิทกันจังเลยนะคะ หึงเหรอเมธ
ไร้สาระนะครับเลน ไปเถอะ
สาส่งข้อความมาบอกว่าเลื่อนนัดลูกค้าไม่ได้นะคะแต่ยังไงจะรีบตามมาตอนบ่ายยังทันใช่ไหมคะ
ทันครับ
ไหนคุณบอกว่าพ่อคุณจัดการเรียบร้อยแล้วไง
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันซะนานนะคะรองเมธ
สวัสดีครับคุณนาย
ไม่คิดว่าต้องเจอกันแบบนี้
ครับ
เชิญคุณนฤมลก่อนดีกว่าครับ
พ่อคะ ไหนพ่อบอกว่าพ่อจัดการเรื่องเมียผู้ว่าเรียบร้อยแล้วไงแล้วนี่ทำไมยังโผล่ขึ้นมาเป็นพยานให้บัวบงกชอีกอะ
พยานก็แยกกันอยู่กับสามีเหมือนจำเลย ช่วยอธิบายการแยกกันอยู่ระหว่างคุณกับสามีหนะครับ
ครอบครัวดิฉันกับบัวบงกชคล้ายกันค่ะ เราแยกกันอยู่กับสามีเพื่อลูก ต้องไปดูแลลูกที่เรียนอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง แต่เราก็ไม่ละเลยสามีนะคะ เรายังไปมาหาสู่กันเสมอตามข้อตกลงของเราค่ะ
พยานคิดยังไงกับสามีภรรยาที่ต้องแยกกันอยู่ครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ มันเป็นการแยกกันอยู่ เพื่อที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง หลายคู่ก็ทำเช่นนั้นคู่ดิฉันก็เช่นเดียวกันค่ะ
พยานช่วยเล่าหน่อยครับ ว่าตอนที่คุณบัวบงกชอยู่วสันต์บุรี เธอเป็นยังไงครับ
เป็นคนเงียบๆค่ะ มีมารยาทคุณบัวไม่ค่อยข้องแวะกับใครแต่อัธยาศัยดี การเป็นหลังบ้านของข้าราชการต้องช่วยงาน เป็นหน้าเป็นตาให้กับสามีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ห้ามบกพร่องเพราะมันจะส่งผลกระทบให้กับหน้าที่การงานของสามี สำหรับดิฉันคิดว่าบัวบงกชพยายามทำหน้าที่ได้ดีแล้วค่ะ
ผมคำถามครับ
จำเลยเคยพูดว่าสามีของพยานกับเลขา มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน จนพยานทนไม่ได้ต้องแยกไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ มีหลายคนที่พยายามจะพูดถึงความสัมพันธ์ของสามีฉันกับผู้หญิงคนอื่น แต่มันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือ ดิฉันไม่ได้ไปจากที่นั่นด้วยเหตุนั้น คุณบัวอาจจะฟังอะไรมาผิดๆ
พยานบอกว่าจำเลยไปฟังอะไรมาผิดๆนั่นหมายความว่าปกติแล้วจำเลยหูเบาใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะตอนที่อยู่วสันต์บุรี หลายครั้งที่คุณบัวพูดทั้งๆที่ไม่รู้ความจริง
พยานอยู่ที่เชียงใหม่ ส่วนสามีอยู่ที่วสันต์บุรี ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าที่ผ่านมามีการไปมาหาสู่กันกี่ครั้งต่อเดือนครับ
เดือนละ 2-3 ครั้งค่ะ ดิฉันจะกลับไปที่วสันต์บุรีต่อเมื่อมีงานสำคัญสำคัญที่ต้องช่วยสามีเท่านั้น
งานสำคัญที่พยานบอก คืองานที่จำเลยควรจะต้องไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พยานเคยเจอจำเลยที่งานแบบนั้นกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
ตอนที่โจทก์ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล ได้ข่าวว่าพยานไปเยี่ยม พยานไม่เจอจำเลยที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นดิฉันยังคิดเลยว่าคุณบัวบงกฎได้เลิกกับรองเมธเรียบร้อยแล้ว
ในฐานะของภรรยาข้าราชการซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด พยานช่วยตอบชัดๆด้วยนะครับว่า อย่างจำเลยเนี่ย ถือว่าเป็นภรรยาที่ดีของสามีหรือไม่ครับ
ไม่ค่ะ เพราะบางสิ่งที่บัวบงกฎทำ ดิฉันไม่ทำแน่นอน